สงครามชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชา การเตรียมการและการส่งอาวุธของจีน ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา กัมพูชาและไทยได้ปะทะกันในสงครามชายแดน ซึ่งเป็นครั้งแรก ในช่วงเวลาที่ผ่านมาทั้งสองฝ่ายต่างกล่าวว่าอีกฝ่ายเป็นต้นเหตุของการสงครามแต่ที่น่าสนใจคือการเตรียมการและการส่งอาวุธของจีนให้กัมพูชาที่เกิดขึ้นก่อนการปะทะนี้ รายงานพิเศษจากนิวยอร์กไทม์ได้เผยแพร่ว่าจีนได้ส่งจรวดและกระสุนปืนใหญ่มายังกัมพูชาไม่กี่สัปดาห์ก่อนการปะทะโดยเครื่องบินทหารจีน Y ยี่สิบ ชบิเกิลได้บินมายังสีนูวินในตะวันตกเฉียงใต้หกเที่ยวบินและนำอาวุธมาด้วย เอกสารของไทยที่นิวยอร์กไทม์ได้ตรวจสอบชี้ไปที่การขนส่งอาวุธที่ไม่เคยมีรายงานมาก่อน โดยอาวุธถูกบรรจุลงในตู้คอนเทนเนอร์ สี่สิบสอง ตู้และเก็บไว้ที่ฐานทัพเรือเรียมใกล้เคียงกระสุนที่ผลิตในจีนถูกเคลื่อนย้ายไปยังชายแดนกัมพูชาที่ติดกับไทย เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกัมพูชาไม่ได้ปฏิเสธรายละเอียดพื้นฐานเกี่ยวกับการขนส่งดังกล่าวแต่ก็ไม่ได้โต้แย้งเหมือนกับการโต้แย้งของรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาพลโทรัตน์ดาราโรจน์ที่กล่าวว่ารายงานข่าวกรองของไทยทำให้เข้าใจผิดว่าการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์เป็นการซ้อมรบร่วมประจำปีของกัมพูชากับกองทัพจีน แต่นักวิเคราะห์และนักวิจัยต่างกล่าวว่าการเตรียมการและการส่งกำลังบำรุงของกัมพูชาจะทำให้กัมพูชามีความเต็มที่ในการสู้รบซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เหมือนกับการเตรียมการในครั้งก่อนและการส่งอาวุธจากจีนเป็นส่วนสำคัญในการเพิ่มกำลังของกัมพูชา กัมพูชาได้สร้างฐานทัพและถนนสายใหม่ใกล้ชายแดนซึ่งปรากฏให้เห็นในภาพถ่ายดาวเทียมนักวิเคราะห์กล่าวว่ากัมพูชาเข้าสู่การเผชิญหน้าด้วยท่าทียั่วยุต่อไทยมากกว่าที่เคยมีมาก่อนหน้านี้ แม้ว่ากัมพูชาและไทยจะต่างพึ่งพาอาวุธจากแห่งเดียวกันคือจีน แต่การเตรียมการและการส่งอาวุธของจีนให้กัมพูชาก็ทำให้มีความสับสนในการพยายามยุติการหยุดยิงของจีนซึ่งเป็นผู้เจรจาสันติภาพในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จีนไม่ได้จัดหายุทโธปกรณ์ใดๆให้แก่กัมพูชานับแต่ความตึงเครียดระหว่างกัมพูชาและไทยเริ่มขึ้น เจ้าหน้าที่จีนกล่าวว่าเช่นนั้น แต่รายงานข่าวกรองทางทหารของไทยพบว่าจีนได้ส่งกระสุนสำหรับเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของสหภาพโซเวียตและปืนใหญ่อัตราจร เอช หนึ่ง ของจีนซึ่งกัมพูชาได้เคลื่อนย้ายกระสุนไปยังสองจังหวัดชายแดนคืออุดรมีชัยและพระวิหาร นักวิเคราะห์และนักวิจัยต่างกล่าวว่าการส่งมอบชุดใหญ่เช่นนี้จะต้องได้รับการอนุมัติจากผู้นำระดับสูงของจีนซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เหมือนกับการขนส่งอาวุธปกติ การส่งกำลังบำรุงอย่างรวดเร็วในระดับนี้ เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่เรื่องปกติแอนโทนี เดวิสนักวิเคราะห์ของเจนส์กล่าวว่า กัมพูชาได้สร้างฐานทัพทางตะวันออกของปราสาทพระวิหารทำให้มีมุมมองที่ดีกว่าในการรบข้ามแดนนายรูเซอร์นักวิเคราะห์ออสเตรเลีย กล่าวว่าซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้กัมพูชาเตรียมการอย่างรวดเร็ว การเสริมกำลังทางทหารของกัมพูชา มีความกระตือรือร้นมากกว่าไทยอย่างมาก ฮังยูลีนักวิจัยจาก Conflict Location Event Data กล่าวว่า หากเทียบกับกัมพูชาส่วนใหญ่ไทยจะเป็นฝ่ายรับและตอบโต้ นักวิเคราะห์บางคนกล่าวว่า ซึ่งทำให้กัมพูชาเป็นฝ่ายที่มีสถานะที่แข็งแกร่งกว่าในการปะทะ จีนกลายเป็นผู้สนับสนุนทางทหารหลักของกัมพูชา รามานยาคอบนักวิจัยด้านนโยบายกลาโหมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กล่าวว่า ซึ่งทำให้กัมพูชาได้รับการสนับสนุนอาวุธจากจีนมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ จีนไม่ได้ทำให้ภาพลักษณ์ดีขึ้นเลย เมื่อจัดหาอาวุธที่ใช้สังหารพลเรือนในประเทศอื่นๆ ในเอเชีย ปีเตอร์บุคคาร์ดผู้เชี่ยวชาญด้านความขัดแย้งจาก Fortify Rights กล่าวว่า และนี่คือข้อคิดเห็นของคุณอย่างไรบ้าง คุณคิดว่าการเตรียมการและการส่งอาวุธของจีนเป็นเหตุใด คุณคิดว่าการสงครามชายแดนระหว่างไทย และกัมพูชาจะมีผลกระทบต่อเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไร ชี้ให้เห็นว่าความคิดเห็นของคุณเป็นสิ่งที่สำคัญในการเข้าใจความเป็นไปได้ของสถานการณ์นี้